พี่ฟิลพี่ซันนี่มา
เกินแล้วจ้า เกินแล้วจ้า
นี่นี่เอาไปเอาไปตรงนู้นดีกว่าพี่ซันนี่ตรงนี้ไหมสวยหน่อย
อ่า
อ่าแจ็คแจ็คแจ็คตรงนี้น้องตรงนี้น้อง
โอ้สวัสดีครับ
ครับหลังจากที่มาโอ้โหบรรยากาศชื่นมื่นครับ FC นี่ล้นข้างหลัง
โอ้นี่ยังคิดว่าคู่เอกกันเนี่ย โอ้นึกว่าคู่เอก
เวทีมวย โอ้โหดูใบหน้าแต่ละคนครับ
ตายแล้ว
ยิ้มโอ้โหยิ้มนั่นเลยครับเดียวเปียวครับนี่ครับ
ครับแจ็คก่อนอาชีเท่าไหร่
ครับผมวันนี้อัดอัดฉีดห้าหมื่นครับ
เทพยุทธยา
ห้าหมื่นโอ้โห
ครับผม
จังหวะนับ เป็นจังหวะสำคัญเลยไหมวันนี้
ใช่ครับตัวแปรเลยครับ
โดนไหมครับโดนไหม
โดนจริงครับ
โดนใช่ไหม
ครับผม
โดนบริเวณไหนบริเวณไหน
เอ่อปลายคางพอดีครับ
ไปคาง
ปลายคาง
ตั้งใจต่อยหรือฟุก
ตั้งใจครับ
อ่า
ไอ้ฟุก
เออ
ลูกนี้ฝึกมาจากค่าย
ทางทางเขาเขาเขาบอกว่ากรรมการไม่ควรนับเร็วไปเราเรามองยังไงน้อง
ก็ควรนับครับผมโดนจริงครับผม
อืมโดนจริงนะ
ครับผมใช่ครับ
เมื่อกี้น้องเขาบอกอืมเขาแบบอยากแก้มือกับเรามาก
นี่ครับสื่อมวลชนก็มาทำข่าวโอ้โหนี่ครับเรือ
ก็ยินดีครับผมได้ครับ
เขาบอกให้เราเลือกน้ำหนักเลย
กันแน่นครับ
ครับผม
น้ำหนักไหนดี
ได้ครับ ก็ร้อยยี่สิบสองก็ได้ครับร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามนี้ครับ
อืม พูดพูดถึงวันนี้หน่อยดีกว่าสภาพเป็นไงบ้างครับน้องหยุดไปนานแบบนี้
สภาพตอนนี้ เอ่อได้หายใจแล้วครับ
อืม
ครับผมกล้าพูดได้เต็มปากแล้วครับกล้าได้หายใจแล้วครับ
ว่า อืม แล้วร่างกายประเมินแล้ววันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ ไฟต์นี้ไม่ถึงเต็มร้อยครับ น่าจะได้เจ็ดสิบครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบยังกดนับได้
ใช่ครับ ครับผม
แล้วถ้าร้อยล่ะ
แต่มันขี้โม้อะ
ก็
<laughs> อ้าวมีจะพูดอะไรกับพี่เทพกับอ่าพี่ซันนี่แล้วก็เสี่ยฟิวที่ยืนให้กำลังใจอยู่ที่มุมหน่อยน้อง
ครับผมก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทแล้วก็ทีมงานเอ่อทุกคนครับผมเพชรยินดี แล้วก็ขอบคุณเสี่ยฟิวแล้วก็ขอบคุณซันนี่ไม่โมครับ ขอบคุณพี่ด้วยครับ ผม ที่คอยสนับสนุนครับผม รับรองผมจะตั้งใจซ้อมครับ ผมจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ครับ อีกนิดนึงดูจากสภาพร่างกายวันนี้แล้ว คิดว่าไปได้กี่ปีครับ
เอ่อก็แล้วแต่สภาพครับผมก็ดูแล
ดูดูกันเป็นไฟไฟ
ครับผมดูแลร่างกายตลอดครับผม
เอาไฟต์ต่อไฟต์ไปเนาะ
ครับผม
พี่ซันนี่บ้างครับเป็นไงบ้างครับในฐานะผู้สนับสนุน
สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้เสียวมาก แล้วก็สนุกนะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันมีนาดราม่าเล็กๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนอื่นนะผมต้องขอบคุณคุณโบ๊ทนะครับอัธเดชก็เป็นเป็นเพื่อนกันก็ผมก็ขอความช่วยเหลือไว้ว่าขอให้จัดสถานฟ้าหน่อย ก็โบ๊ทก็จัดให้ แล้วก็วันนี้ก็ได้รับชัยชนะก็ ก็เป็นเพราะว่าเขาตั้งใจซ้อมนะครับผมถึงอาจจะแบบว่า มีดราม่าหรือเปล่าไม่ดราม่าหรือเปล่าแต่ก็ถือเป็นสีสันในวงการมวย
ครับผมอ่ะพี่ฟิวอีกนิดนึงวันนี้อยู่ที่มุมเหมือนกันเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีใจดีใจ ดีใจเพราะว่าแจ็คนี่ อายุเท่าเสียโบ๊ทเลยนะ
เขาบอกว่าที่จัดนี่เพราะเป็นเพื่อนกันรุ่นเดียวกัน
เออเขาแบบว่า คืออยากให้เขามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าถ้าไม่ต่อยมวยจะไปทำอะไร คนเราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เกิดนะ แล้ววันนี้ก็ก็ก็ดีใจเพราะว่ามันจะได้มีอะไรแบบเข้าใจป่ะผมเชื่อนะว่าแพ้ชนะวันเนี้ยไม่เรื่องสำคัญ แต่คนน่ะ ตามดูไฟต์ต่อไปแน่นอน
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยผมบอกเลยต่อยกันใหม่เนี่ย คนก็ดู
ครับ
แน่นอนคนติดตามดูแน่นอน เพราะว่า
เขายังยังว่าว่ายังขายได้อยู่
ยังได้อยู่
ยังเป็นของดีที่มีราคามูลค่าอยู่พี่เทพมาพูดอะไรเกี่ยวกับร้านค้าไฟนี่หน่อยพี่
อันดับแรกเลยนะ โอกาสครับ ผมบอกเสมอโอกาส วันนี้เขาจะแพ้ชนะไม่รู้นะ แต่ครั้งนี้ซ้อมหนักมาก ครั้งนี้ซ้อมหนักมาก เพราะว่าจะได้พิสูจน์ตัวเขาด้วยว่ายังเขายังยังพร้อมที่จะไปต่อได้ไหมในในเส้นทางสายนี้ เราพร้อมให้โอกาสเขา เขาไม่มีโอกาสเราหาโอกาสให้เขาเขาก็เขาก็ร่วมมือกับเราเขาซ้อมเขาก็ซ้อมหนัก วันนี้โอเคถามว่าร้อยไหมมันไม่ร้อยนะวันนี้มันไม่ร้อยหรอกคือคนเนี่ยหยุดมานานเนี่ยมันไม่มีตะมันไม่มีทางเต็มร้อยแน่ใช่ไหมแต่แต่เราพูดเสมอว่าวันนี้นะสะท้านฟ้านะ ชื่อเนี่ยคุณทำมาขนาดนี้แล้ววันนี้อย่าอย่าให้เสียชื่อ ขอแพ้ชนะไม่รู้ ขออย่างน้อยเนี่ยให้แฟนมวยไม่ด่า ขอให้แฟนมวยตบมือ จะแพ้ชนะเราไม่ว่า แต่วันนี้ชนะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นโบนัสไป
ครับแจ็คสุดท้าย
ไหนเงินนะเงินนะมาติดเงินนะ
พูดกับแฟนมวยที่ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมเราหน่อย
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ให้กำลังใจผมมาตลอดครับไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ยินดีด้วยครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ยอดยินดีด้วยยินดีด้วยครับครับ
ตรงนั้นก็ถือว่าเกมมันยังตอนนั้นเราเป็นต่ออยู่มานะ
ประมาณประมาณสาม
เกินเกินเกิน
สามสี่มี
สามสี่หนึ่งประมาณนี้
จังหวะที่ผมขึ้นคอไม่ได้เพราะพี่เขาเก่าด้วยเพราะตั้งอยู่ครับ
พอจังหวะโดนนั่นก็ไปเลยไปยี่สิบเลย
ทำไมต้องเอาผมมาว่าข่าวไม่ดีแล้วผมงงแล้ว
ชกชกยากเลย
โจยากครับผมผมกดดันมากครับ แล้วมาโดนทับในจังหวะที่ไม่น่าโดนนะ
อันนี้จะแก้ไขยังไง
เห็นตัวบอกว่าอยากอยากแก้มือ
ได้ครับ
ใช่ไหม
ผมยากแล้วแล้ว
เวทนี้นะเวทนี้นะ
แล้วจะให้พี่เขาเลือกนะครับ
เอาให้พี่
ยี่ยี่สิบสองยี่สิบสามไม่ได้ครับ
สุดท้ายน้องฝากอะไรแฟนมวยหน่อยครับวันนี้เชียร์เราเยอะเลย
ครับ ขอโทษด้วยครับ ผมก็ทำหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้วครับใครจะว่าไงผมก็ไม่รู้ครับเพราะผมเต็มที่ทุกไฟต์ครับ ครับ ไฟต์หน้าก็ขอขอเชียร์บอสนะครับ ขอแก้มือสักทีครับ ผมคาใจครับ
โอเคครับ
ผม
สู้ๆครับ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ
เฮ้ยน้อยมันโดนมันโดนเป็นไงช็อตนั้น
ผมครับ
เสื้อของวัน
ครับ
มึงตั้งใจซ้อมเหมือนเดิมนะ
ครับ
อาจจะได้
แต่ผมท้อครับ
นี่คนเขาบอกว่าโอเคอยู่ ถ้าถ้าไปไปต่อยมันเขากล้าเล่นเรานะบอกเลย
พี่ครับมันโดนไหล่ผมได้ครับของผม
ตกลงไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนครับ มันโดนไหล่ครับ
แต่เราหล่นลงไป มันเสียหลัก
มันจังหวะลื่นพอดีครับ มัน
มันลื่น
พอดีครับ
มันอยู่ที่มุมเรา
ครับแต่เขาก็นับไปแล้วครับไม่ว่าครับ
เหมือนยังไงเหมือนเราพยายามจะถอยเข้าไป
แต่ทำไมมีคนต้องเอาผมไปปล่อยข่าวว่าผมมาไม่ดีครับ
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้
มีคนขายเบอร์เราเหรอ
แล้วก็ก็แล้วแต่เขาครับขายไปเลยครับแล้วถ้าเกิดเต้เต้ขายได้เยอะขายไปเลยครับ
นี่ขนาดขายเบอร์ยังต่อ 19 ขนาดนี้นะ
ผม
เราดีลูกไปอยู่แล้ว
ผมผมทำไปสู้ไฟแล้วครับ ผมอายุขนาดนี้แล้วครับจบปริญญาแล้วครับ
ครับผม
ครับผมไม่เคยที่เรายกอาชีพครับแต่ผมฝากด้วยครับผมอยากแก้มือมากครับ
ถึงคนที่ขายเบอร์เราหน่อยว่าไง
ก็ขายต่อไปครับ ผมมาสู้ทุกไฟต์ครับ ไม่เป็นไรครับ ครับ
อย่าลืมซื้อนะอย่าลืมซื้อ
แต่แต่ผมฝากด้วยครับ ผมอยากแก้มือมากครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ อันนี้กี่เข็มได้